คือบอกคอยเด็กคือบอกดังๆเอาใหม่สิ พูดดังๆ พูดดังๆกว่านี้ ได้ไหมกล้าไหมไม่กล้า รักแพรวพราว
สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โหนะครับ FC ทุกท่าน เข้าใจผิดมาตั้งนานนะครับ นึกว่าลิเกคลั่งรักหมอลำเฒ่านะครับ แต่ที่ไหนได้ความจริงถูกเปิดเผยนะครับ เห็นครั้งก่อนที่ขับรถตะโกนรักนะครับ ตะโกนบอกรักหมอลำ และล่าสุดก็กลางกรุงปารีสนะครับ ที่ตะโกนบอกรักกัน ทำเอาติ่งหมอลำลิเกนี่ถึงกับเฮปลื้มใจกันอย่างสุดๆเลยนะครับ แต่ความจริงไม่ได้เป็นอย่างเช่นที่เห็นเลยนะครับ FC ทุกท่าน เมื่อเพจอีเซียม LV3 ได้โพสต์ข้อความว่า เอ้า หมอลำบังคับให้ลิเกตะโกนบอกรักกลางปารีสหรือ เอ้า อีห่ามึงเอ้ย กูก็นึกว่าคลั่งรักมากจนต้องตะโกนบอกรัก ที่แท้โดนบังคับ คอนเทนต์เอาใจติ่งหญ้าหวาน โอ้ย อีปอบห่าขัวเอ้ยนะครับ คุณหลอกดาวนะครับ FC ทุกท่าน โอ้โหนะครับ ที่แท้นี่ หลอกเราให้หลงเคลิ้มไปด้วยนะครับ ก็คิดว่าลิเกนี่คลั่งรักหมอลำจริงๆนะครับ ที่ไหนได้เป็นแค่รักคอนเทนต์นะครับ ไม่ใช่รักที่ออกมาจากจิตใจแท้ๆจริงนะครับ เป็นรักโปรโมท รักเพื่อผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะครับ FC ทุกท่าน ฝ่ายหญิงใช้เงินเปย์ผู้ชายทุกอย่าง ทำเพื่อประชดอดีตนะครับ ส่วนลิเกก็ทำเพื่อผลประโยชน์สร้างรายได้ให้กับตนเองนะครับ โดยไม่ต้องเหนื่อยมากมายอะไรนักนะครับ แค่ตามใจเธอทุกอย่าง เท่านั้นแหละรายได้ก็จะงามนะครับ FC ทุกท่าน เรียกได้ว่าหมดโปรเมื่อไหร่ก็หมดรักเมื่อนั้นนะครับ FC ทุกท่าน เพราะว่ามันไม่ใช่ความรักที่ออกมาจากใจแท้ๆนะครับ มันเป็นการใช้เงินซื้อความรักเข้ามานะครับ เพื่อผลประโยชน์ต่างตอบแทนนะครับ FC ทุกท่าน คนอื่นจะคิดยังไงก็ได้นะครับ มันสามารถมองได้นะครับ เราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ กับโป๊ะแตกในครั้งนี้นะครับ ของความรักในคืนหลอกลวงของลิเกและก็หมอลำนะครับ เราไปอ่านกันดูนะครับ ว่าพวกเขาคิดกันยังไงนะครับ คอมเมนต์แรกก็บอกว่า กูนึกถึงคลิปขับรถตะโกนบอกรัก นั่นก็โดนบังคับแน่ๆ อีพากย์ทั้งเยาะเอ้ยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคลิปแรกคนเอาไป cover เล่นกันเยอะ นางเลยเอาใหม่ <laughs> นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามีอะไรที่น่าเชื่อถือได้บ้างของผู้หญิงที่ชื่อจุดจุดจุดคุณหลอกดาวนะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าการละคร ละครลิงนะครับ FC ทุกท่าน อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่เขาแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่างานง่ายรายได้ดีนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชอบคอมเมนต์นี้นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนหนึ่งทำเพื่อประชดอีกฝ่าย อีกคนโดนบังคับทำไปเพราะเงิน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  แล้วความรักจริงๆ ที่จริงใจต่อกันอยู่ที่ไหนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามีแต่ผลประโยชน์นะครับ FC ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าน่าอายเนาะ ต้องบังคับให้รักหมอลำ อู้ ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแอดได้คลิปมาได้ไงคะ เหมือนไปถ่ายมาเอง แต่ถูกใจมากค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามันเป็นแบบนี้นี่เอง ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าค่อยรู้อีนี่มันบังคับ ซื้อบ่ถืกแต่หวย ฮ่าฮ่าฮ่า นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า บ้าเติบยายคนนี้ ถ้าจะหนักบังคับฮอดให้เขาพูดดังๆ อยากออกสื่อบอกให้โลกรู้ติ ทำหยังกะบ่คือเนาะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าหมดเงินก็หมดรักเด้อนะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะครับ ที่เขาเข้ามาแสดงความคิดเห็นของเพจอีเซียม LV3 นะครับ ที่เขาได้เห็นคลิปบังคับให้ตะโกนบอกรักนะครับ FC ทุกท่าน